เดี๋ยวให้ดูนะฮะ อ่า นวดค่อยๆนวดนะครับ หอมมาก อยากชิมแล้วอ่ะ ดีอ่ะดี จิบสบายเพลินๆนะฮะ สวัสดีครับทุกคนครับ ใช่แล้วครับ อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยคือเมล็ดกาแฟนะฮะ เป็นผลเชอรี่นะครับ เชอรี่กาแฟนะครับ เป็นผลสุกๆนะที่ผมเก็บมาจากดอยช้าง แล้วก็ส่งกลับมากรุงเทพนะฮะ เอามาตากแดด วันนี้เป็นวันที่สามครับ เห็นไหมฮะ Dry process เนี่ย มันจะเป็นการตากทั้งผลเลยนะฮะ ผลเชอรี่สีแดงเนี่ยตากจนแห้งเลย ให้ทุกคนนึกถึง เอ่อ เขาเรียกว่าลูกเกดนะฮะ ที่มันองุ่นมันจะเหี่ยวๆใช่ไหม อันนี้ก็จะคล้ายๆกัน มันก็จะเหี่ยวแบบแห้งติดเมล็ดไปเลยนะฮะ นี่นะครับ เอามาตากแดดนะฮะ ให้มันแห้งตามธรรมชาตินะครับ เราตากแดดตากทิ้งไว้เลย ประมาณสามสัปดาห์นะฮะ แล้วเราก็จะมีกระบวนการเอาเมล็ดที่อยู่ข้างในนะฮะ ที่เขาเรียกว่าสารกาแฟนะฮะ หรือ green bean นั่นเอง เอาไปคั่วนะครับ ก็จะได้สารที่คั่วออกมาเป็น dry process หอมๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะดมนะฮะ อืม มันก็เหมือนกับผลไม้สุกๆ หอมๆ กลิ่นหอม ตากแห้งนะ ออกไปทางเหมือนพุทราตากแห้งอะไรเงี้ย เออ คิดไปประมาณนั้นครับ อันนี้ก็จะเป็นผลที่เป็นสีเหลืองนะฮะ ผลสุกสีเหลืองที่เขาเรียกว่า yellow นะฮะ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะ อืม กลิ่นก็หอมคล้ายๆกันนะครับ แต่ความหอมเนี่ยผมว่า เอ๊ะ ตัวสีแดงจะหอมกว่าเนาะ รู้สึกไปเองหรือเปล่า อืม มัน มันสุก มันสุกงอมกว่ามั้ง มันเลยหอมกว่าครับ เดี๋ยวผมจะคอยมาอัปเดตเรื่อยๆนะฮะว่ากาแฟของผมเนี่ยที่จะทำ dry process เองเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ สามสัปดาห์ต่อจากนี้เดี๋ยวรอชมกันครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเจ้า KOPH ตัวนี้เนี่ยคืออะไรนะ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ เขาบอก Open here นะ นี่ Sample box set นะครับ ตามนี้นะ มีเป็นความรู้ให้ด้วยนะทุกคน กาแฟทำให้ความจำเราดีขึ้นหรือไม่นะครับ ในงานวิจัยมากมายนะครับ ยืนยันว่าการดื่มกาแฟสามารถทำให้สมองของเราทำงานได้ดีขึ้นจริงนะครับ อ้างอิงงานวิจัยด้วยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ นี่ ดูข้างในต่อมีอะไรอีกนะฮะ โอ้มีห่ออย่างดีด้วยนะ ห่ออย่างดีข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะออกมาทีละถุงนะครับ ว้าว สี่สิบ กรัมนะครับ Never End House Blend นะ นี่มีบอก taste note มาพร้อมเลยนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะ จากเชียงรายนะครับ แล้วก็บอกเอ่อความเปรี้ยวความหวาน body ด้วย เปรี้ยวแบบเออ กลางค่อนไปทางน้อยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ความหวานนะครับ หวานค่อนข้างมากเลย สี่ดาวครึ่งเนี่ย body สี่ดาวเลย โอ้ตัวนี้น่าสนใจนะฮะ เป็นของเชียงรายนะครับ อืม ขนาด สี่สิบ กรัมนะครับ ตัวนี้ อ่ะ ต่อไปนะฮะ ไทยแลนด์ห้วยชมพูนะครับ อืม จากเชียงรายเหมือนกันนะครับ อ่า ความเปรี้ยวตัวนี้จะเปรี้ยวน้อยหน่อยนะครับ แต่มีความหวาน ตั้ง สี่ ดาวครึ่งแน่ สี่ ดาวครึ่งนะฮะ body สาม ดาวครึ่งนะ ห่อที่สาม ห่อที่สามเป็นอะไรครับ เป็นไทยอมก๋อย Wash Process นะครับ ความเปรี้ยว สาม ดาวนะครับ ปานกลางนะ ก็ความหวานนี่ สี่ ดาวนะครับ body body ก็ สี่ ดาวเหมือนกันนะครับ อ่ะ ตัวต่อไปนะ Shan State เมียนมา ว้าว ความหวานนะครับ สาม ดาว ความเปรี้ยวก็ สาม ดาวเหมือนกัน body สอง ดาวครึ่ง body จะน้อยหน่อยตัวนี้นะฮะ ว้าว อันนี้ก็แบบออกมาแนว balance balance นะครับ ทั้ง สี่ ตัวเลยนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผมสั่งในเว็บนะฮะ ในเว็บเนี่ยเขาจะมี guideline บอกว่าเราต้องการความหวานแบบไหน ความเปรี้ยวมากน้อยแค่ไหน body เป็นยังไงนะฮะ เขาก็จัดมาให้ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลอง drip กันดูว่า จะเป็นยังไงนะ ผมอยากได้ balance balance แบบเปรี้ยวหวานปานกลางนะฮะ body ก็กลางๆสำหรับ drip เขาเลยส่งมาครับ เป็นไทย สาม ตัว เป็นเมียนมาหนึ่งตัวนะ ตัวนี้ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลอง หนึ่ง ตัวนะครับ ผมตัดสินใจจะเลือก drip ห้วยชมพูนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยลองเลยนะฮะ ดูซิว่าจะ balance เปรี้ยวหวานตามที่ผมต้องการหรือเปล่านะ นี่นะห้วยชมพูคั่วเมื่อวันที่ สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด นะครับ อืม เดี๋ยวให้ดูนะฮะ อ่า นี่เม็ดสวยงามนะครับ ระดับการคั่วก็ประมาณคั่ว คั่วกลางนะครับ ประมาณนั้นนะ นี่ ดมห้วยชมพูแล้วรู้สึกหอมครับ อืม หอมมาก หอมเหมือนแบบ มีดอกไม้อะไรอยู่ข้างใน ดมของอ่า Never End House Blend บ้างนะครับ เป็นเชียงรายเหมือนกันนะ อืม นี่ก็คั่วกลางเหมือนกัน อืม หอม หอมไปคนละแบบ อืม หอม หอมออก หวานหวานเลยอะ หวานน้ำผึ้งแล้วป่ะเนี่ย มโนมโนหน่อย อันนี้เป็นอมก๋อย Wash Process Wash Process อืม อืม ก็หอมอีกแบบนึงนะครับ หอมต่างกันน่ะ เออ สามแบบต่างกันเลยอ่ะ ขนาดของไทยเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองพม่าบ้าง ฉานสเตทนะครับ โอ้ ต่างไปอีกแบบนึงออกแบบ อืม เหมือนมีสมุนไพรอะไรหรือเปล่า อืม หอมมาก หอมมาก เป็นระดับคั่วกลางหมดเลยนะฮะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมเลือกแบบเปรี้ยวแบบไม่มาก เปรี้ยวหวาน balance ก็เลยได้แบบคั่วกลางมาหมดเลยครับผมใช้กาแฟ ยี่สิบ กรัมนะครับ ห้วยชมพูนะฮะ นี่ ยี่สิบ กรัมนะครับ โอ้ เมล็ดสวยงามนะครับ ระหว่างรอน้ำเดือดก็บดเลยอืม บดขนาดเมล็ดน้ำตาลทรายนะฮะ ผมใช้ ยี่สิบสี่ คลิก อ๋อ น้ำเดือดแล้ว โอเค พอดีพอดีเสร็จแล้วพับกระดาษก่อนนะครับ ก็จะพับแบบนี้นะ นี่ขอล้างกระดาษ warm dripper แป๊บหนึ่งนะครับ warm dripper ให้อุ่นเลย อืม อืม หอมมากๆเลยนะ อันนี้ผมให้ดู grind size ที่ผมจะ drip นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า อืม บลูมเข้าไป สี่สิบ กรัมนะครับ ว้าว หอมมาก หอมมาก อืม สัมผัสได้ถึงกลิ่นหอม ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ วิ เดี๋ยวผมดริปต่อละนะครับ อืม มา ได้เวลา น้ำสอง น้ำสอง นวด ค่อยๆนวดนะครับ น้ำสองผมไปจบที่นู่นเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ผมต้องการความหวานนะครับ เปรี้ยวน้อยนะ โอเค หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ อืม ครับ โอเค ดริปต่อ ดริปต่อนะครับ อ่า ช่วง อยากได้ body เยอะๆนะฮะ ผมก็นวด นวด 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 ผมไปจบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ อืม หอมมาก อยากชิมแล้วอ่ะ อ๋อ หมดแล้วจะหมดแล้ว อันนี้ก็ค่อยๆนวดไปนะครับ จบที่หนึ่ง อ่า สองร้อยสี่สิบ โอเค อ๋อ สีสันสวยงามนะฮะ น้ำท้ายผมไม่เอาละ ผมจะรินไปตรงๆเลยนะ ให้ครบ เรโชนะครับ ครบสามร้อยนะ รินเบาๆตรงกลางนี่แหละครับ เพราะผมไม่เอาละ อืม โอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้ดูสภาพหลังดริปเสร็จของผม <laughs> แบบนี้นะ มา ผมอยากลองละ อืม หอมมาก หอมกลิ่นดอกไม้อะไรประมาณนี้ครับทุกคน อืม กลิ่นสะอาดนะฮะ สีสวยมากทุกคน อืม ว้าว ผมว่ากำลังดีเลยอ่ะ คั่วกลางมันจะ ตัดเปรี้ยวออกไปได้เยอะเลยนะฮะ เปรี้ยวน้อยหวานนำนะครับ เปรี้ยวปลายนิดเดียว หวานนะครับ แล้วก็ body ไม่หนักมาก ดื่มสบายๆนะฮะ ratio หนึ่งต่อสิบห้าก็แบบ มันจะออก balance อยู่แล้วนะ เพราะว่าผมเน้นช่วงกลางเมื่อกี้เนี่ย จะออกเป็นโทนแบบหวานนำอ่ะ หวานนำเปรี้ยวตามนะฮะ แล้วก็ ออกเป็น after taste นี่รู้สึกเลยว่า มันออกเป็นช็อกโกแลต โทนช็อกโกแลตนะฮะ ดีอ่ะดี จิบสบายเพลินๆนะฮะ after taste ดียังยังฟุ้งอยู่ในปากนะฮะ กลืนเข้าไปนี่คือรู้สึก ช็อกโกแลตมาช็อกโกแลตมา หวานมาหวานนะครับ เปรี้ยวปลายนิดเดียวนะฮะ ดีอ่ะจิบเพลินอ่ะตัวเนี้ย อืมเดี๋ยวไปดูที่ถุงหน่อยนะฮะ อ๋อตัวนี้ห้วยชมพูของ Kaufman นะครับ Kaufman เขาบอกว่า อ่าจะเปรี้ยวแบบผลไม้กลุ่ม citrus นะครับก็เป็นแบบส้มมะนาวเกรปฟรุตนะ แล้วก็มีความหวาน sugary แบบหวานแบบน้ำตาลเลยนะฮะแล้วก็ ช็อกโกแลต nut นะครับ อืมจากเชียงรายนะห้วยชมพูนะครับเป็น Red Katui นะ เออมันก็เป็นไปตาม guideline นะครับ guideline บอกว่า acidity เนี่ยความเปรี้ยวเนี่ยน้อยนะสองดาวเอง sweetness sweetness สี่จุดห้า นะมีความหวานมากๆเลยนะแล้วก็มี body ก็มากค่อนข้างมากนะครับสามดาวครึ่งนะ ว้าว โอเคเลยอะทุกคนได้ลองแล้วนะฮะ แล้วก็จะเหลืออีกสองไทยนะครับเป็นอมก๋อยนะครับแล้วก็ Never End House Blend นะครับแล้วก็ชานสเตท เดี๋ยวผมต้องลองบ้างแล้วว่าจะเป็นไปตาม guideline นี้ไหมแล้วผมจะชอบ ทุกอย่างที่เป็นตัวอย่างมาเลยหรือเปล่านะฮะหรือว่าผมชิมแล้วนะฮะ อะไรที่ผมชอบที่สุด อืม จิบไปเรื่อยๆยิ่งความหวานยิ่งมานะ ชอบชอบผมชอบกาแฟแบบ balance balance แบบนี้ชอบแบบหวานๆนะ เฮ้ยกาแฟไทยนี่โอเคเลยผมชอบครับตัวนี้นะฮะ ห้วยชมพูนะครับจาก Kaufman นะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงตัว sample ที่เรา test นะครับนี่นะทุกคนแนะนำเลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะลองไปทำ quiz กันดูว่าเราชอบแบบไหนนะฮะหวานเปรี้ยวนะครับ body เป็นยังไงนะฮะเอามาชงแบบไหนนะครับ ลองดูนะเผื่อว่าจะเจอกาแฟที่ใช่รสชาติที่ชอบนะครับ นี่นะครับทุกคนถ้าคลิกลิงก์ที่ผมแนะนำไว้นะฮะมันจะมาที่ koph dot co นะครับคลิกเข้าไปนะฮะแล้วเราก็ login นะฮะตรงนี้ login เพราะอะไรเพราะว่ามันจะได้มีเก็บประวัติเราไว้นะครับว่าเราซื้ออะไรไปนะครับเดี๋ยวผม login นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูประวัติว่าผมซื้อแบบไหนนะครับ login ด้วย Facebook นะครับ บัญชีของฉันนะครับธนพิสิทธิ์นะฮะประวัติการซื้ออ่านี่ไง เป็น box set นะฮะ นี่นะครับเป็นตัวนี้เลยนะฮะผมแคปหน้าจอให้ดูนะก็คือเป็นไทยอมก๋อยนะครับ Wash Process อ๋อ Never End House Blend นะครับไทยห้วยชมพูชานสเตทแล้วเขาจะบอกโรงคั่วไว้เลยนะฮะ นี่ตามนี้เลยนะครับสี่ถุงถุงละสี่สิบกรัมนะทุกคนนะครับนี่ตอนนี้ฟรีค่าจัดส่งด้วยนะโปรโมชั่นนะครับ ค่าจัดส่งสี่สิบบาทเนี่ยลบไปเลยนะฮะของผมรวมจ่ายไปแล้ว สองร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ บาทนะครับ อ่ะย้อนกลับไปดูเดี๋ยวผมจะแนะนำครับว่าวิธีการทำทำยังไงนะครับไปที่ recommend นะครับนี่ จะมีด้วยกัน เจ็ด หน้านะฮะอ่าหน้าแรกนะฮะจะมีให้เลือกนะครับว่าเราเนี่ยอ่ามีประสบการณ์กับกาแฟที่ระดับใดนะครับมีมือใหม่มือสมัครเล่นมืออาชีพมือโปรนะฮะนี่ผมเนี่ยก็เลือกเป็นแบบมืออาชีพไปว่าซื้อกาแฟจากโรงคั่วและเข้าใจความต่างของ Single Origin กับ Blend นะฮะ Single Origin ผมก็เข้าใจว่าเอออ่าจากแหล่งปลูกแหล่งเดียวนะฮะแล้วก็กับ Blend เนี่ย Blend คือจากจากหลายหลายแหล่งมารวมกันนะครับอืม อันนี้ก็เป็น blend ผมก็เลยเลือกมืออาชีพนะฮะ นี่นี่หน้าสองนะครับ ลักษณะรสชาติกาแฟแก้วโปรดของคุณผมเลือกไปที่ความเปรี้ยวสามนะครับความหวานสามนะฮะแล้วก็ความเข้มสามนะครับผมเลือกแบบ balance balance นะฮะแล้วก็ถัดไปนะฮะอ่าหน้าสามนะครับลักษณะกลิ่นกาแฟแก้วโปรดของคุณกลิ่นใดนะฮะกลิ่นหลักเลือกได้หนึ่งกลิ่นนะครับมีเลือกดอกไม้ผลไม้น้ำตาลน้ำผึ้งโกโก้ถั่วเครื่องเทศ คั่วรมควันแล้วก็ให้เขาช่วยเลือกให้ก็ได้นะให้ เอ ไอ นะช่วยเลือกแต่ผมเลือกเป็น น้ำตาลนะน้ำผึ้งนะฮะ แล้วก็กลิ่นรองเลือกได้สองกลิ่นรองก็เนี่ยเหมือนเดิมนะฮะ ผมก็เลือกเป็นผลไม้นะครับดอกไม้นะฮะ อีกอันนึงอ่ะผมไม่รู้จะเลือกอะไรผมก็เลยเลือกให้เขาช่วยเลือกหน่อยนะครับก็ติ๊กเข้าไป เลือกถัดไปนะฮะข้อสี่เครื่องชงกาแฟที่คุณใช้เป็นประจำอะไรนะครับ ผมเลือก drip นะฮะเพราะว่าผม drip บ่อยกับ moka บ่อยเนาะนอกจาก drip เนี่ยยังมีแบบเครื่อง machine นะครับ French press อ่า Chemex นะฮะแล้วก็ AeroPress moka pot แล้วก็อ๋อเครื่องชงอัตโนมัติก็มีนะครับ เนี่ยนะฮะแต่ผมเลือกกาแฟ drip ไปแล้วเนาะ หน้าห้า ปกติคุณชอบเติมอะไรลงไปในกาแฟนะครับกาแฟดำเท่านั้นข้อแรกอ่านมหรือครีมเทียมนะครับน้ำตาลหรือน้ำตาลเทียมน้ำเชื่อมที่มีรสชาตินะฮะน้ำนมจากพืชเช่นถั่ว ผสมหลายอย่าง mix นะฮะมีให้เลือกเราชอบแบบไหนก็เลือกไปเลยนะฮะผมกาแฟดำเท่านั้นนะครับ อ่าก็มาหน้าหกแล้วนะฮะคุณชอบกาแฟที่ระดับคั่วใดนะฮะก็จะมีอ่อนกลางเข้มนะฮะหรือจะให้ เอ ไอ นะครับแอปเลือกก็ได้นะ ผมอะชอบแบบ balance balance ก็เลยแบบเลือกแบบคั่วกลางเข้าไปนะฮะเรียบร้อยไปหน้าสุดท้ายละ เลือกซื้อเมล็ดกาแฟสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับ ถ้าเราเลือกเนี่ยสิบถึงสิบสองแก้วที่ราคาเท่าไหร่ดีนะฮะผมเลือกต่ำสุดเลย นะฮะต่ำกว่าสี่ร้อยนะครับเขาจะมีให้เลือกสาม range นะฮะก็คือสี่ร้อย เจ็ดร้อยแล้วก็ มากกว่าเจ็ดร้อยนะครับผมก็เลือกไป สี่ร้อยนี่นี่นี่ตรงนี้สังเกตดูดีเนี่ยนะครับผม โปรดรอเมล็ดกาแฟที่ใช่สำหรับคุณนะครับ อ่าเนี่ยนะครับอ่าอันนี้ตัวอย่างนะครับผลการค้นหาก็ออกมาแบบนี้เลยนะฮะกาแฟในแบบคุณนะครับอืมเขาบอกว่าเป็นกาแฟที่มีรสชาติหวานนุ่มละมุนเหมาะสำหรับการดื่มแบบร้อนนะครับเพื่อให้ลิ้มรสได้อย่างเต็มที่นะครับ อ่ามีบอกโรงคั่วมาด้วยนะฮะนี่ตัวอย่างนะครับ Gentleman Blend นะครับแล้วก็มีโคลอมเบียด้วยนะ เออมีไทยอมก๋อยนะครับชานสเตทนะครับ ตรงนี้บอกว่าซื้อตัวทดลองสี่รส สามร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสอง บาทนะครับ ตอนนี้ลดพิเศษ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคา สี่ร้อยแปดสิบเก้า เหลือ สามร้อยเก้าสิบหนึ่งจุดสอง นะฮะแล้วก็ขนาดทดลอง สี่สิบ กรัมแบบผมนี่เลยนะครับสี่ถุงเล็กๆนะฮะสี่สิบ กรัม อ่ะขั้นต่อไปนะครับกาแฟขนาดทดลองดีอย่างไรนี่เขาก็บอกมาเข้าถึงเมล็ดทุกระดับ เพราะรสชาติเป็นประสบการณ์ที่คุณเข้าถึงแน่ก็คือความหลากหลายเนี่ยเราได้มาทั้งสี่ถุงนะ กาแฟพิเศษเฉพาะคุณทั้งการคั่วการบดอีกมากมายค้นหาเมล็ดนะครับ สดเฉพาะคุณสี่กลิ่นต่อกล่องนะฮะ ฟรีค่าจัดส่งและเลือกรอบส่งได้ตามสไตล์คุณนะครับ ซื้อตัวทดลองเราก็กดเข้าไปเลยนะครับนี่ก็จะขึ้นมานะครับ ทั้งหมดนะครับ จัดส่งฟรีเห็นไหม เราก็ไปที่หน้าชำระเงินเลยนะครับ หน้าชำระเงินเนี่ยเขาจะมีให้เลือกเป็นแบบ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อชำระเงินหรือว่า credit card นะครับอ่าถ้าเครดิตเราก็กรอกเข้าไปแต่ผมสะดวก ตัว คิว อาร์ ผมก็จะเซฟรูปนี้แล้วก็ไปจ่ายนะแต่ว่าต้องจ่ายภายในเวลาที่กำหนดนะครับ สิบนาทีเนาะตอนนี้เก้านาทีลดลงเรื่อยๆฮะ นี่คือเสร็จแล้วรอส่งนะครับประมาณสองวันนะครับก็ได้แล้วนะฮะ เรียบร้อย เห็นไหมครับใช้แอปนี้ไม่ยากเลยนะฮะแถมยังแบบช่วยไกด์ให้เราแบบได้กาแฟที่ใช่นะฮะรสชาติที่ชอบด้วยนะครับให้มาเลือกลองชิมว่าถูกใจไหนก่อนที่จะสั่งซื้อจริงนะฮะ ถ้าเราถูกใจตัวไหนนะสมมุติผมถูกใจตัวห้วยชมพูนะครับผมก็จะไปที่ แคตตาล็อกนะแคตตาล็อกนี้นะครับก็จะมีให้เลือกเลยนะครับ เยอะเลยอ่ะเยอะมากนะครับ หลายโรงคั่วเลยครับแต่ถ้าเราถูกใจเรารู้ว่ามาจาก Kaufman นะครับเราก็เลือกไปที่ roaster นะครับโรงคั่วแล้วก็เลือก Kaufman นะครับ Kaufman นี่ไง ห้วยชมพูห้าร้อยกรัมห้าร้อยบาทนะครับเห็นไหมครับทุกคน ถ้าผมถูกใจห้วยชมพูนะครับผมก็จะได้ไปซื้อของ Kaufman นะครับนี่ตามนี้นะจะไปซื้อใน Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะครับอืม อันนี้เป็นเพียง guideline ที่เขาแนะนำให้ว่ากาแฟที่ใช่นะครับ รสชาติที่ชอบเราเป็นแบบไหนนะฮะ ก็มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เราจะได้แบบมีตัวเลือกก่อน เลือกก่อนที่จะซื้อในปริมาณที่เยอะๆนะฮะ เพราะว่า ห้าร้อย กรัม ห้าร้อย บาทแน่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะมีตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับ ที่ทำให้เราค้นหากาแฟที่ใช่ รสชาติที่ชอบนะฮะ ยังไงลองคลิกเข้าไปเล่นกันดูนะครับ เผื่อจะเจอกาแฟที่ใช่แบบผมนะครับ ห้วยชมพูใช่เลย ก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอกลับกาแฟของผมก่อนนะฮะ ผมชอบ อืม กลิ่นหอมกาแฟจริงๆ ของผมเป็นกาแฟดอยช้างนะครับ ก็เดี๋ยวได้ดริปเมื่อไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีว่าเป็นรสชาติที่ใช่ กาแฟที่ชอบของผมหรือเปล่านะครับ ติดตามกันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Lekaround ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปกาแฟแบบนี้ต่อไปนะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ